สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาแล้วค่ะ เลขมีที่มาพ่อนนทบุรีค่ะ พ่อนนทบุรีเพิ่นเว้าว่า เลขมีที่มาวิ่งตัวเดียวค่ะ ของเขาเจ้ามันแม่นค่ะ เลขสายของพ่อเนาะค่ะ หรือโค้งยืนยันพ่อนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อนนทบุรี ขอบคุณแนวทางพ่อเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
จ้า หวัดดีจ้า
ค่ะ มาพ่อโค้งยืนยันค่ะ โค้งยืนยันเหรอค่ะ เลขมีที่มาเนาะพ่อ
แม่น
ค่ะ เลขมีที่มานี่ เห็นพ่อว่ามันเดินดีแม่นบ่พ่อ
เดินดีอยู่
ค่ะ
แต่ว่าก็สะดุดเป็นคือกันนะ
โอ้ แม่นแม่นพ่อ
เอฟซีอย่ามาด่าเด้อ
ค่ะ เอฟซีอย่ามาด่าเด้อค่ะ เพิ่นอุตส่าห์เอามาแบ่งปันเด้อค่ะ ของฟรีเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
เพราะว่าสายใหม่เด้อ สายใหม่เว้า สายใหม่สู่ฟังก่อน
ค่ะ
เพิ่นให้ 0 บน 8 ล่าง
เอาละแม่นบ่
โอ้ เพิ่นให้ 0 ล่าง 8 บน สายใหม่เด้
8 บนเนาะพ่อ
แม่น 8 บน 0 ล่าง
0 ล่าง
บาดนี้ไอ้สายที่เฮาเคยเอาดั้งเดิมมันให้มา 7 กับ 8
7 กับ 8 บนหรือล่างพ่อ
เพิ่นบ่ได้บอกว่าบนหรือล่าง เพิ่นว่าบนล่างโลดนะ
สายยืนยันเนาะพ่อ
แต่ว่าเลขตัวนี้มันมักสิมาล่าง
7 กับ 8 นี่บ่พ่อ
แม่น บาดนี้นี่ ปัญหาของมันนี่ คือมันสิเดินสองงวดหลุดงวดหนึ่ง สามงวดหลุดงวดหนึ่ง เลขมันเข้ามาแล้วสามงวดแล้วเด้ นี่ปัญหาของมัน
ตัว 7 กับ 8 นี่บ่พ่อ
แม่น ตัว 7 กับ 8
พันตัววิ่ง 8 บน 0 ล่างนี่เด้อพ่อ
8 บน 0 ล่างนี่ หัวก็ได้มางวดแรก
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเข้าดีอยู่ แต่ว่าพ่อก็บ่ทันว่า พ่อก็บ่ทันได้เชื่อดอก
ทันได้เชื่อ
แต่ว่าปานใด ตัวมันเข้าเลขพ่อนี่คือ 0
ค่ะ
ตัวมันเข้าเลขพ่อน่ะคือ 0
ค่ะ
แต่ว่าพ่อว่า 0 กับ 4 นี่ มันต้องมีให้เห็นตัวหนึ่งนะพ่อว่า
0 กับ 4 บนหรือล่างพ่อ
ห้วย คันอยู่ในไอ้นั่นเขาเจ้าก็ว่า 4 บน แต่ว่าของพ่อนี่มันติดล่าง
อ๋อ ค่ะ 0 กับ 4 พ่อ ถ้าสมมุติว่า 8 บนนี่ น้ำเชียร์ขอจากพ่อจักสองคู่เนี่ยพ่อ ผิดถูกบ่ว่ากันค่ะ นั่น
เอาคันว่าเพื่อนพ่อมากนะ
จ้าเอาความมักของพ่อค่ะสองคู่
ก็มี38กับ58นี่แหละน้ำเสีย
38กับ58ค่ะท่านผู้ชม อันนี้
มีเท่านี้แหละเลข
น้ำเชียขอพอเพราะว่าได้เลขวิ่งเพิ่นมา ก็ ผู้เพิ่นบ่มีทุนวิ่งก็มี ค่ะ
แม่น
ผู้เพิ่นแบบ ถ้าเบิ่งตัวประกบน้ำเชียก็เลยขอพอมาใส่ค่ะ ถ้าเป็นศูนย์ล่าง
แต่ว่าพ่อว่า ให้มันผ่านเดือนนี้ไปซะก่อนพ่อว่า
โอ้ยคือพอท่อเลยพ่อ
มันค่อยจังสิรู้เรื่องเลยว่าถ้าเรียกพ่อถ้าสมมติว่าเรียกพ่อเดือนนี่พ่อว่าเอาเลิศ FC ว่าแต่นี่บ่มีพลาดดอก เรียกพ่อเรียกวิ่งพ่อจังได๋ก็บ่หลุด
คือพอท่อเลยพ่อพอท่อว่า น้ำเชี่ยพอบ่อยากออกเลยเดือนมกรา
คืองวดบางนึงเนี่ยว่า9กับ0เนี่ยมันเดินมาโดดแล้วพ่อว่า
ค่ะ
บาดนี้ไอ้คัน FC มักก็ซื้อ
ค่ะ
แม่นว่ามันก็มาอีหลีเด้
แม่นพ่อแต่ว่าพ่อ ถ้าสมมุติว่า ศูนย์ล่างนี่เอาให้ FC จักสองคู่แหน่ความมักของพ่อเด้อค่ะ
ห่วย คันศูนย์ล่างนี่ก็04
04
แล้วก็สิ มันสิเป็น
02ได้บ่พ่อ
เพราะว่าเลขตัวนี้มันนี่บ่มานํกันนะน้ำเสียเลข ไอ้023 023แล้วก็79นี่เลขที่บ่กอดกันมากเพราะว่า
อืม
มันในรางวัลเลขรางวัลที่หนึ่งนี่มันเกี่ยวกันมากอยู่2งวดแล้วเพราะว่างวดที่3เพราะว่ามันบ่เกี่ยวกันมากดอก
ค่ะ
เลขมันต้องหลุด
ค่ะ
บาทนี่ก็มีอยู่ได้เว้ากันอยู่กับเพิ่นกับอาจารย์นี่มัน บ่ออกกันมาดอกว่าซั่นดอก
ค่ะ
บาทนี้เพิ่นก็ฟัน2กับ5 2กับ5บ่มานํกันเพราะว่า
อืม
เป็นหยังเขาบ่มานํกันปีนี้พศสกล2หา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พศไอ้ บ้านเฮานี่ก็86 6 6 8
68ค่ะ อืม
เลขนี้คันสมมติว่าหามากก็มาหาอื่น บ่มาหาสองบ่ว่า
ค่ะ โอ้ถ้าศูนย์มานี่ก็04ได้คู่เดียวบ่พ่อที่มัก
04 05นี่แหละว่าเพื่อนพ่อมัก
อ๋อค่ะเอา บาดนี้อันสายเก่าเฮานี่ ของยืนยันนี่เพิ่นได้7กับ8เด้อค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือสายเก่าเนาะพ่อ
แม่น
ค่ะสิ
สายเก่านี่สายที่เฮาเคยเอามาประจำ ถึกอยู่ประจำมันคือ7กับ 8 บาทนี้ไอ้โตมาใหม่นี่ก็เฮาก็เพิ่งได้มาเพิ่นก็ว่าเลขเพิ่นนั่นว่า
ค่ะ ค่ะอันนี้สายใหม่
บ่หลุดว่าแท้คันสัญจรนี่เพิ่นว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวกินหารถคันรถคันเลขสัญจรเพิ่นว่า
ค่ะ โอ้ สายใหม่นี่แม่นบ่พ่อ
แม่นสายใหม่นี่
สั่งก๋วยเตี๋ยวค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่าเลขเพิ่นมัน เพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ได้มายากแม่นอีหลีว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะ พ่อ ลอง
ความเพิ่นเว้า
ลองประกบ 7 กับ 8 ให้หนูจักสี่คู่แหน่พ่อ
โอ้ย 7 7 อย่าไปซื้อใส่กันนะ 73 ผู้ใดก็ได้
เออ
90 มาแล้ว 3 กับ 7 นี่บ่มาแน่นอน
นั่นค่ะท่านผู้ชม ค่ะ
แต่ว่ามาได้อยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ
เลขนะ แต่ว่าบ่มาคู่กันแน่นอนเลย
7 หยังดีพ่อ
พวกคันเว้าพื้นพ่อมักได้ 7 เด้อ
จ้า
7 หยังว่ามันสิเข้า 7 79
79
จังซี่ก็บ่แม่น เพราะว่ามันไปกอดกันกับตัวนั่นเด้
79 บ่แม่นบ่พ่อ
บ่
บ่มัก
บ่มัก
ค่ะ ขอ 7 คู่ ขอ 7 หลัก 7 ก็ได้พ่อ เพราะว่า
เอาหลัก กอดกันนี่น่ารวดนะ
78
78 นี่รวด
เออ ง่ายๆ เนาะพ่อ
เพราะว่ามันเข้าแต้มพอดีเด้
ค่ะ
บาดนี้ 7 7 ต่างๆ มันก็บ่เข้าแต้มเด้ 79 นี่เข้าอยู่ แต่ว่ามันหั่น เพราะว่ามันสิบ่กอดกันมานะ
ค่ะ
บาดนี้ก็อีกตัวหนึ่งนี่มันสิเป็น 72 บาด
72
8 ก็ 82 83 อยู่นี่แล้ว
82 กับ 83 ค่ะ
85 อยู่นี่แล้ว เลข
ค่ะ นี่ค่ะ
เอาเลขคีกหลัก 10 เด้อ น้ำเสีย
คีกหลัก 10 บนเนาะพ่อ
แม่น ค่ะ ทั้งบนทั้งล่างเราใส่หลัก 10
อันนี้ คีกรถ ลงไปแล้วค่ะท่านผู้ชม บาดนี้ ส่งฟ้าวพร้อมดินี่ ส่งฟ้าวพร้อม
บ่ฟ้าว แต่ว่าอัน เพราะว่าเพิ่นบอกมาหลัก 10 บนนี่คีก เพิ่นว่า
ค่ะ น้ำเชียว่าพ่อนั่นล่ะส่งฟ้าว สิไปธุระดินี่
บาดนี้ไอ้อีกเจ้าหนึ่งหั่นเพิ่นว่าหั่น
ค่ะ
เพิ่นให้หลักหน่วยบนหั่นคู่ เพิ่นให้มันบัดเข้ากันบาด
เข้ากันเลยบาดนี้ เอา มันสิไปไสเนาะพ่อ
แม่น
สั่งก๋วยเตี๋ยวถ่าเด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้วยเดียวก่อน
เอาสัญจรอยู่บ่งวดนี่
บ่พ่อ
เว้าเพิ่นว่าคันสัญจรนี่เพิ่นว่าตัวมาใหม่นี่ตัวอัน 0 กับ 8 นี่ คันมันสัญจรนี่แม่นเพิ่นว่า
ค่ะ สั่งก๋วยเตี๋ยวไว้ถ่า
แม่น แต่ว่าคันในสัญจรนี่ก็เพิ่นก็ว่าแม่นอยู่มาอยู่ แต่ว่ามันบ่มาเบิดทั้งสองเพิ่นว่า
ค่ะ
แต่ว่าคันเป็นสัญจรนี่เข้าดีเพิ่นว่าเลขเพิ่นน่ะ
เอาพ่อ บาดนี้น้ำเชียก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
จ้า
ค่ะ ขอบพระคุณพ่อหลายๆ อยู่ดีมีแฮงพ่อ สวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
เอาค่ะท่านผู้ชม อันนี้พ่อเพิ่นปล่อยแต่ต่องวดเนาะ
ครับ
ค่ะ ต่อมาก็เป็นเลขล่างค่ะ พ่อเพิ่นก็มาแก้ชุดเลขบนจากนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ น้ำเชียเอามาทวนให้ FC เบิ่งซื่อๆ ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ พ่อเพิ่นย้ำมาว่า หลัก 10 บนงวดนี้จะเป็นคี่ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม งวดว่าหันเพิ่นเข้าเด้
แม่น
0 เป็นคู่ค่ะ หลัก 10 บนงวดนี้จะเป็นคี่ค่ะ เอา อันนี้แคปหน้าจอเด้อค่ะ อันนี้ปล่อยไปแล้ว เอามาทวนให้เอฟซีเบิ่งค่ะ มาดูโค้งยืนยันวันหวยออกเด้อค่ะ โค้งยืนยันวันหวยออกค่ะ นี่เป็นสายใหม่เด้อค่ะ เดี๋ยวน้ำเชียร์ให้เบิ่ง โค้งยืนยันสายเก่าเฮาก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่สายเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม พ่อได้มา 7 กับ 8 ส้นหวยซอง
แม่น
7 กับ 8 ค่ะท่านผู้ชม ส่วนตัวประกบน้ำเชียร์ขอพ่อว่าพ่อมักตัวใดประกบให้เอฟซีผู้เพิ่นทุนหน่อยแหน่ค่ะ 78 เข้าหวยซองหมดเด้อเฒ่า 72 82 83 นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม สายเก่าที่น้ำเชียร์เคยมาลงเด้อค่ะ สายเก่า ว่างหันนี่เพิ่นให้ 0 กับ 6 0 กับ 6 ล่าง แต่ว่าบัดนี้เพิ่นให้บนล่าง
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม เอา บัดนี้สายใหม่เลขมีที่มาที่พ่อเพิ่นบอกให้ฟังเห็นไหมค่ะ อันนี้แยกให้เลยเด้อค่ะ วิ่งบน 8 เพิ่นมีหลายทีเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมาแบ่งปันค่ะ วิ่งบน 8 วิ่งล่าง 0 ส่วนตัวประกบนี่น้ำเชียร์ท่านได้อ่าน เพราะว่าขอเพื่อขอพ่อแม่เฒ่า
ครับ
ว่าประกบให้เอฟซีนะ พอตัวที่ว่าพ่อมัก ผู้เพิ่นทุนหน่อย เพิ่นก็อาจจะสู้เลขวิ่งบ่ได้จั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็มันก็เป็นงวดแรก เบิ่งไปก่อนเด้อค่ะ ย้ำว่าดูไปก่อน งวดหน้าค่อยตามลงทุนเนาะ
ครับ
ค่ะ สองตัวบนสำหรับพ่อเพิ่นมักก็คือ 38 58 เพิ่นก็ประกบใส่เลขเพิ่นที่เพิ่นลงอะเนาะ
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ส่วนล่างพ่อเพิ่นว่า 04 05 ค่ะ เอาสรุปให้เบิ่งเด้อค่ะ สายเก่าที่เคยลง อันนี้คือสายใหม่ เพิ่นมีหมู่พวกเด้อค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม พ่อเพิ่นได้มาสายใหม่ค่ะ สายใหม่ก็ได้มาจากเครือข่ายเลขกันหมู่พวกพ่อนั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ สายเก่าโค้งยืนยันสายเก่าก็ลงให้เบิ่งคือกันค่ะ ลงให้เบิ่งคือกันค่ะ งวดว่าหันมันสลับกันเนาะค่ะท่านผู้ชม สายใหม่ โอ้ สายเก่าค่ะ สายเก่า ให้ศูนย์ล่างมันดันขึ้นบนพุ้นค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่ง พ่อเพิ่นสิไปธุระ เทิงฟ้าวโทรบอก อย่าด่าเด้อค่ะท่านผู้ชม พ่อเพิ่นว่าอย่าด่าค่ะ เลขฟรีเนาะค่ะท่านผู้ชม น่าเห็นใจค่ะท่านผู้ชม เซียน น้ำเชียร์ก็เห็นใจเอฟซีคือกันค่ะ เข้าใจอยู่ว่าเพิ่นบ่ถืก เพิ่นเลยสุดด่าเพิ่นสูน แต่ว่าต้องเข้าใจว่าเซียนแล้วก็ทางช่องนี่ เสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เสนอเป็นเพียงแนวทาง เซียนเพิ่นก็อยากถืก น้ำเชียร์ก็อยากถืกค่ะ ขึ้นอยู่กับดวงเนาะค่ะท่านผู้ชม โชคดีทุกท่าน ให้เอฟซีน้ำเชียร์ถืกสามตัวและสองตัวเด้อค่ะท่านผู้ชม กับน้ำเชียร์พร้อม สวัสดีค่ะ